เราก็ยังอยู่ที่ศาลเจ้าแม่ตะเคียนนะครับ จังหวัดนนทบุรี ด้านหลังของผมเนี่ย จะเป็นไม้ตะเคียนที่มีอายุมากกว่า 300 ปี ผมบอกเลยว่า เป็น ไม้ตะเคียนที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ วันดีคืนดีเนี่ยถ้าเกิดคนที่อยู่ในละแวกของวัดปราสาทเนี่ยเขาจะเห็นเลยนะครับว่า บางวันเนี่ยจะมีผู้หญิงเนี่ยออกมาเดินนะครับ ตรงนี้ต้องบอกเลยว่าเป็น สถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์เหมาะสำหรับสายมูที่เขาจะเข้ามาขอในเรื่องของโชคลาภนะครับ ก็มีคนถามในเรื่องของ เหล็กไหลพญาเพชรดำน้ำหนึ่งนะครับ หรือบางคนที่เขาเรียกว่าเหล็กไหลแก้ว เขาจะบอกเลยว่าการที่เราจะหาเนี่ยนะครับเหล็กไหลในตำนานของแท้ๆเนี่ยของสวยๆเนี่ยมาขึ้นคอ อันนี้ต้องบอกเลยว่า บ้านมนตาพรีเมียมนะครับ เราจะมีเหล็กไหล พญาเพชรดำน้ำหนึ่งหรือเหล็กไหลแก้วเนี่ยเขาบอกว่าเราจะหาของขึ้นคอทั้งทีสวมขึ้นคอทั้งทีเนี่ย เราจะต้องมีดีเหนือคนอื่น อย่างที่ผมห้อยเนี่ยจะเป็นเหล็กไหลแก้วนะครับ หรือเหล็กไหลพญาเพชรดำน้ำหนึ่ง ซึ่งทั้งจี้ทั้งสร้อยเนี่ยผมพูดเลยว่าเป็นของที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถ นำมาห้อยนะครับแล้วเหล็กไหลแก้วเนี่ย สามารถที่จะนำมา ทำเป็นเครื่องรางที่ต่างๆ อย่างพระสมเด็จนะครับ หรือว่าเป็นพญาเต่าเรือน หรือเป็นหน้าเสือเนี่ย ก็สามารถทำได้ และที่สำคัญเนี่ยอยากจะบอกเพื่อนๆนะครับว่า ของศักดิ์สิทธิ์ นะครับ อย่างแร่ขำคือแร่ ศักดิ์สิทธิ์ของกาญจนบุรีเนี่ยนะครับ เป็นแร่ที่ดีที่อยู่กับบ้านมุนตาเราเนี่ยระยะเวลามันนานกว่า30 ปี แล้วก็ เราได้ประชาสัมพันธ์ผ่านนิตยสารแม่นาคนะครับ มาอย่างช้านาน ดังนั้นณวันนี้เนี่ยแร่ขำคึมเนี่ยจัดเป็นแร่ที่หายาก นะครับ แต่ก็มี คนที่เขาเรียกว่าหัวใสหรือขบวนการเนี่ยนำแร่ดำซึ่งเขาพยายามจะบอกว่าแร่ชนิดนี้เนี่ย เป็นแร่ ที่มาจาก เหมือนกับเป็นแร่สายแร่เดียวกัน แต่ผมบอกเลยว่า ถึงแม้จะเป็นสายแร่เดียวกันเนี่ย แต่ความศักดิ์สิทธิ์ของแร่เนี่ยแตกต่างกัน เพราะแร่ขำคึมเนี่ย เขาจะเกิดบนยอดเขาบนเทือกเขา ส่วนแร่ดำเนี่ย จะเกิดอยู่ด้านล่าง ดังนั้นแร่ดำเนี่ยจึงเป็นเพียงแค่แร่บริวารของแร่เขาคึม ดังนั้นเนี่ย บางคนเนี่ยนะครับที่เขาหาแร่ขาวคึมไม่ได้เขาก็จะเอาแร่ดำเนี่ยมาผ่านกระบวนการทำสี ดังนั้นเนี่ย เครื่องรางที่ออกไปนะครับเขาก็จะ ตรงนี้มันก็จะไม่มีฤทธิ์นะครับหรือว่าไม่มีพุทธคุณที่เท่ากับแร่เขาอึมครึม ดังนั้นเพื่อนๆเนี่ยเสียเงินไปแล้วเนี่ยนะครับหรือ ต้องการแร่ขาวอึมครึมแท้ๆเนี่ยผมขอให้เลือกจากสถานที่ที่เชื่อถือได้เท่านั้น ผมเชื่อเลยนะครับว่าแร่ขาวอึมครึมเนี่ยโดยเฉพาะแร่เขา แร่พญาเพชรดำน้ำหนึ่งเนี่ยจะช่วยให้เพื่อนๆสายมูเราเนี่ยประสบในเรื่องของความสำเร็จความสมหวังความสมความปรารถนาแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เพื่อนๆต้องเลือกจากสถานที่ที่เราเชื่อถือได้เท่านั้นนะครับ